เจ้าหน้าที่ได้นำโดรนขึ้นสำรวจจุดไฟไหม้บริเวณเขาพลองตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทค่ะพบว่าเปลวเพลิงกำลังลุกลามอย่างรวดเร็วขยายเป็นวงกว้างกว่า100 ไร่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลก็ระดมรถดับเพลิงกว่า10 คันไปช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกลามข้ามไปสันเขาซึ่งประชิดกับรั้วของสวนนกชัยนาทแหล่งรวมสัตว์ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม นางจิตธนายิ่งทวีลาภานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทบอกว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สามารถดับไฟที่ลุกไหม้ได้แล้วแต่ปรากฏว่าช่วงเย็นก็พบกลุ่มควันแล้วก็มีแสงเพลิงเกิดขึ้นมาอีกจากยอดเขา ตอนนั้นกำลังลามลงสู่ด้านล่างนะคะและตรงกลางก็เป็นหน้าผามีการสั่งการให้รถดับเพลิงจอดเตรียมสกัดเพลิงที่เชิงเขาโดยกำหนดจุดให้แต่ละชุดรับผิดชอบไม่ให้ไฟลุกลามเข้าสู่เขตชุมชนและหน่วยงานราชการ ขณะที่นายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ขอให้หน่วยงานใกล้เคียงสนับสนุนรถดับเพลิงและกำลังพลโดยให้ใช้มาตรการทางกฎหมายกับผู้เผาอย่างเด็ดขาด ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนายวิเชียรเจนตระกูลโรจน์ประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีก็นำเงินจากกองทุนจำนวน 50,000 บาทไปมอบให้กับพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสผู้ลักลอบเผาป่านะคะจนสามารถจับกุมแล้วนำตัวมาดำเนินคดีได้1คนนี่เป็นรายแรกของจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด นายอธิสันอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นผู้ร่วมมอบเงินรางวัลด้วยนะคะพร้อมกับประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีถ้าใครพบผู้กระทำความผิดลักลอบเผาป่าเผาขยะเผาพื้นที่การเกษตรในที่โล่งแจ้งแจ้งเบาะแสมาได้ที่หน่วยงานราชการทั้ง13อำเภอค่ะ